ผญาคือปัญญา
ปัญญาคือความรู้
ความรู้คือการอ่าน
และประสบการณ์ทั่วไป
ถึงปัญญา ยะในหัวใจหะทะยังมามะนะโมพุทธายะ เอาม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 าพวกยีลาสิพา
ผญาคำว่า ดังผันแม่นขอ อิ่มท้องผันแม่นควาย แปลว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมีความสำคัญ ต้องพึ่งพาอาศัยกันทุกอย่าง
ผญาคำว่า ทางไปสวรรค์มันโหก ทางไปหมอละโหกมันแปนแปลว่า ความชั่วเฮ็ดง่ายทำยากหลายก็คือความดี
ผญาคำว่า นอนคว่ำให้เบิ่งเสียกควาย นอนหงายให้เบิ่งไผหญ้าแปลว่า ความขยันรอบคอบใช้เวลาให้คุ้มค่า
ชอชิงตีดัง
ผญาคำว่า
บ่ บ้านใกล้ป่าอยู่เฮือนแพ
เอาเอาหนึ่งสองสาม
อยู่ใกล้ป่าอยู่เฮียนแพ บ้านใกล้ป่าอยู่เฮียนแพ บ้านใกล้ป่าอยู่เฮียนแพ บ้านใกล้เสอึดปลาแดก แปลว่ามันลืมแล้ว การบ่รู้จักใช้ของที่มีอยู่ การเป็นผู้ผัดวันประกันพรุ่งให้เสียเวลาเปล่า
กันไว้ก่อน
โรงเรียนผู้เจริญวัย
ผญาพาม่วน ลาเลยจ้า
เต่าตำต่อยขั้นเหลือย่างไป ทอถุงใจของคนกะได้